สวัสดีครับ ได้เวลาของข่าวแสนกลไลฟ์กับดรเสรีวงษ์มณฑา ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
โอ้ ก็วันนี้ ยี่สิบแปด ธันวาคมแล้วนะฮะ
วันนี้มาที่ฟ้าวันใหม่
ครับ
เงียบเหงามาก
<laughs>
อุ้ยลืมสวัสดีคุณผู้ชม เงียบเหงามาก
ครับ ก็
มีคนไม่ถึงสิบคนน่ะ
อ่า แล้วก็รถลาก็เริ่มบางตาแล้วนะฮะ
นี่แหละ กรุงเทพยามเมื่อเป็นเมืองสวรรค์
อ่า
อยากได้แบบนี้ตลอดไป
อ่า รถประมาณนี้
ใช่
ไปไหนครึ่งชั่วโมงก็ถึง
ก็คือเรากะเวลาได้เลยอะใช่ไหมอย่างบางครั้งเรากะเวลาชั่วโมงก็กลายเป็นชั่วโมงครึ่งเรากะเวลาครึ่งชั่วโมงก็กลายเป็นเกือบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่ฮะ ครับ ครับ
แต่สำหรับกรุงเทพยามนี้สบายใจจริงๆ
อืม ก่อนที่เราจะมองไปข้างหน้าถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
ค่ะ
หนึ่ง ปีของ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ หนึ่ง ปีของอาจารย์เป็นอย่างไรบ้างฮะ
ก็มีหลายอย่างระคนกันไปนะ
ครับ
เพราะช่วงต้นปีก่อนที่จะถึงรัฐประหาร
ครับ
ก็เรียกว่าเหนื่อย
ครับ
แต่ว่าเป็นเป็นเหนื่อยที่เราเต็มใจที่จะทำ
ครับ
เพราะว่าในยามนั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าประเทศชาติต้องการได้รับการแก้ไข
ครับ
นะคะ
ฮะ
แล้วก็เราก็อยู่นิ่งเฉยไม่ได้อะนะเพราะว่าเป็นคนที่แน่วแน่แก้ไขบางอย่างละกันไม่ยอมที่จะเป็นไทยเฉยอะไรยังไงทั้งนั้นนะ
ครับ ฮะ ครับ
ทั้งทั้งที่บางครั้งในการออกมาก็จะมีคนถามบอกว่าออกมาทำไมประเทศไม่ใช่ของเราคนเดียว
ฮะ
มีคนอื่นเขาไม่ทำตั้งเยอะแยะ
ครับ
เราทำไปทำไม
ครับ
ทำไปก็เปลืองตัวเปล่าๆแต่ไม่พี่ไม่คิดอย่างนั้นนะ
ฮะ ครับ
เรามีความรู้สึกเหมือนกับมันเป็นหน้าที่อะ
ครับ
ที่เราจะต้องทำแล้วพอหลังวันที่ ยี่สิบสอง เมื่อมีรัฐประหารนั้นเนี่ยเออมันก็มีเป็นความรู้สึกที่ระคน
ครับ
นะครับอันหนึ่งก็คือเอาละเราสามารถที่จะทำให้รัฐบาลที่เราไม่ปรารถนาหายไป
ครับ
นะฮะแต่อันหนึ่งก็คือมีความรู้สึกว่ามันเป็นการหายไปภายใต้กฎอัยการศึก
ครับ
ทำให้เราจะต้องนั่งดูการทำงานของรัฐบาล
ฮะ
ก่อนเป็นรัฐบาลก็เป็นคสช.ก่อน
ครับ
แล้วก็พอจากคสช.ก็มาเป็นรัฐบาลคือเราต้องนั่งดูแบบทำตาปริบๆนะก็คือหมายความว่า
ครับ
สิ่งที่เขาทำดีเราก็สามารถที่จะชมได้
ครับ
แต่สิ่งที่เขาทำไม่ดีเนี่ยพี่ไม่ค่อยกล้าพูดอ่ะ
เดี๋ยวโดนมาตรา สี่สิบสี่ เลยนะครับ <laughs>
พี่ก็ไม่ได้ถึงขนาดมาตรา สี่สิบสี่ พี่ไม่อยากถูกคอมเมนต์พูดง่ายๆนะครับ
ครับอืม
ก็บางครั้งในแง่ของความคิดความอ่านของคนเราเนี่ย
ครับ
มันไม่มีวันที่จะตรงกันทั้งหมดนะตุล
ใช่ครับ
มันก็มีที่ตรงกันบ้างขัดแย้งกันบ้าง
ครับ ครับ
เวลาที่มีความขัดแย้งเราก็อยากออกความคิดเห็นนะ
ครับ
เราก็อยากจะบอกว่าเอ๊ะเราคิดต่างนะเราคิดไม่เหมือนนะ
อืม ครับ
และสาเหตุที่เราคิดต่างคิดไม่เหมือนเนี่ยเราชี้แจงได้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่าในสภาวะอย่างนี้พี่มีความรู้สึกว่าพี่ไม่ค่อยกล้าพูด
ครับ ครับ
นะฮะก็คือคนอื่นจะบอกเอ๊ะพี่ขี้ขลาดเหรอไม่ใช่
ครับ
เพราะพี่โดนเข้าไปอยู่ในค่ายมาสามสี่
ใช่ครับ
วันพี่ไม่อยากจะกลับเข้าไปอีก
มันรู้สึกยังไงบ้างครับ ตอนอารมณ์นั้น
ก็คือหนึ่งมันไม่มี air condition ซึ่งพี่ก็สันดานไม่ดีอ่ะ
อาจารย์เป็นคนขี้ร้อน เออ ผมจำได้นะครับ
อ่าแล้วเราก็อยู่กับแอร์มานานนะฮะ
ครับ
และประการที่สองเนี่ยพี่ก็เป็นคนที่ติดการสื่อสาร
ครับ
นะคือไม่ใช่เป็นคนบ้า Facebook หรือว่าบ้าสมาร์ทโฟนนะ
ครับ
แต่หมายความว่าการที่ไม่สามารถติดต่อใครได้เลยเนี่ยพี่เป็นทุกข์มาก
ครับ
นะฮะเพราะมีความรู้สึกว่าเวลาเราคิดอะไรเราก็อยากจะแชร์ความคิดนั้นกับคน
ครับ
ใน Facebook บ้างนะใน เอส เอ็ม เอส บ้างใน ไลน์ บ้างคือก็อยากพูดอยากคุยแต่ในสภาวะสามวันที่อยู่ที่นั่นพี่ไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับใครเลย
ครับ อืม
แล้วก็มีความรู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่อยากที่จะกลับเข้าไปอีก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งพี่ก็หลีกเลี่ยงนะ
ครับ
ในการที่จะแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่พี่ไม่ค่อยจะเห็นด้วยนะ
อืม
อะไรที่ดีพี่ก็ชม
ครับ
นั้นคนบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะพี่เปลี่ยนจุดยืนไปหรือเปล่า
ครับ
นะคะไม่เห็นว่าไม่เห็นด่าอะไรเลยมีแต่ชม
ครับ อา
ก็อยากจะเรียนตรงๆว่าตรงนี้เนี่ยอะไรที่ดีพี่ชมแน่นอนนะแต่อะไรที่ไม่ดีนั้นเนี่ยไม่ใช่พี่จะไม่เห็นว่าไม่ดีแต่พี่ไม่พร้อม
ครับ ครับ อืม
พี่ไม่อยู่ในฐานะที่จะพูดเพราะพี่ไม่รู้ว่าเมื่อพูดไปแล้วเนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบ
ครับ
นะฮะเขาจะมองอย่างไร
ครับ
ถ้าเกิดเขามองว่าเป็นการติเพื่อก่อเป็นการชี้แนะเป็นการแสดงความคิดเห็น
ก็ดีไป
มันก็ดีไป
ครับ
แต่ถ้าเกิดมองว่าเฮ้ยนี่เป็นศัตรูนี่เป็นคนคิดต่างที่ไม่ได้อยู่ข้างเดียวกัน
อืม ครับ
นี่เป็นคนขัดขวางการทำงาน
ครับ
นี่เป็นคนติเรือทั้งติเรือทั้งโกเลยถ้าเกิดถูกมองไปอย่างนั้นพี่ทำไงอ่ะ
อืม ครับ
มันก็เลยเป็นปีที่หลังจากเดือนพฤษภาพี่ก็อยู่ในสภาพของความสับสน
ครับ
นะคะเพราะว่าหลายครั้งได้ทำในสิ่งที่อยากทำแต่หลายครั้งไม่กล้าทำในสิ่งที่อยากทำก็เลยอยู่ในสภาพแบบนี้ปัจจุบันที่พี่ก็เป็นอย่างนี้นะคะก็คือหมายความว่า
ครับ ครับ อืม อา
พูดอะไรด้วยความระมัดระวัง
ครับ
นะครับโพสอะไรใน Facebook ด้วยความระมัดระวัง
ครับ
ต้องบอกได้เลยว่าเวลานี้พี่พูดอะไรหรือพี่โพสอะไรเนี่ยมันไม่ได้เต็มร้อยในความเป็นตัวตนของตัวเอง
ครับ
นะคะ
อืม แต่ช่วงต้นปีนี้อาจารย์เหนื่อยเลยนะฮะ
แต่ชอบค่ะ
บางวันเนี่ยมีเจ็ดเวทีอาจารย์ไปเจ็ดเวที
คือกี่เวทีไปได้หมดนะคะ
อ่า
ไม่เคยกลัวอันตราย
ครับ
ไม่เคยกลัวว่าจะถูกมองว่าอย่างไร
ครับ
รู้แต่ว่าเรามีหน้าที่ในการจะให้ความรู้แก่ประชาชนให้เกิดความเข้าใจ
ครับ
ว่าสภาวะการเช่นนั้นเนี่ยประเทศไทยต้องการการแก้ไขเพราะอะไร
ครับ
แล้วเราควรจะแก้ไขไปในรูปแบบไหนอย่างไรคือมีความรู้สึกว่าหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างนั้น
อืม ขออนุญาตไปที่เรื่องราวส่วนตัวนิดหนึ่งนะฮะสุขภาพร่างกายเป็นยังไงครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมอยากจะทราบ
อ๋อเรื่องสุขภาพร่างกายสบายมากเพราะพี่ออกกำลังกายทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมง
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ครับ
พี่เป็นคนที่ถึงแม้จะมีโรคเบาหวานเป็นโรคประจำตัวแต่พี่เป็นคนแข็งแรง
ครับ ครับ
เรื่องปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้
อืม
อะไรจุกเสียดแน่นเฟ้ออะไรไม่มีจริง
อ่า นะครับแปลว่าจะเข้าสู่ปีใหม่ได้อย่างสบายใจแข็งแรงละ
นะคะ อ๋อแน่นอนค่ะ
อ่า นะฮะ ทีนี้พอมาปีใหม่แล้วเนี่ยนะฮะ เราก็อาจจะเจอกับอะไรใหม่ๆ เรื่องของการปฏิรูปรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ค่ะ
มีการวางโครงร่างคร่าวๆแล้วนะฮะ โดยกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญบอกว่า หนึ่ง สูตร สส ตอนนี้แบ่งเขตเลือกตั้ง สองร้อยห้าสิบ คน
ค่ะ
แล้วก็สัดส่วน สองร้อย คนเป็นแบบเยอรมัน แบบเยอรมันก็คือสมมุติว่าพรรคการเมืองใดได้คะแนนระบบสัดส่วนเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ คน ถ้าเกิดว่าพรรคนี้ได้สสมาแล้ว สามสิบ คนจากสสเขต ก็เติมสัดส่วนไปอีก สิบห้า คนเป็น สี่สิบห้า แต่ในทางกลับกันถ้าพรรคนี้ได้ระบบแบบแบ่งเขตเกิน สี่สิบห้า คนแล้ว ก็ไม่มีการเพิ่มสสปาร์ตี้ลิสต์เข้าสัดส่วนอีก อาจารย์เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรครับ
ก็เห็นด้วยนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ที่เราใช้ได้สส
ครับ
เขตแล้วแล้วก็ได้สัดส่วนสมทบเข้าไปอีกเนี่ยมันทำให้พรรคบางพรรคเนี่ยใหญ่อย่างมากมาย
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ออกมาพูดเรื่องของ ไอ้แนวทางของเยอรมันอะไรเนี่ยนะคะ
ครับ
พอออกมาครั้งแรกพี่ยอมรับเลย พี่ไม่เข้าใจ
อืม ครับมัน
คือวิธีการพูดของเขาอะพี่ไม่เข้าใจ
มีความงงหลายส่วนนะฮะ
งงมากที่ว่าได้ไอ้นั้นแล้วจะได้ไอ้นี่จะเติมจะเสริมจะไม่เติมอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อา
นะแต่ตอนนี้พี่เข้าใจแล้วนะว่า
ครับ
เอ่อเราเอาเรื่องของสัดส่วนเป็นที่ตั้ง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสัดส่วนได้เท่าไหร่
ครับ
แล้วสสเขตได้เท่ากับสัดส่วนแล้วก็จบกัน
ฮะ ครับใช่ฮะ
นะคะแต่ถ้าเกิดไม่เท่าก็เติมให้เพื่อให้เท่า
ครับ ฮะ
โอเค
อ๋อ อาจารย์อธิบาย สองประโยคเลยนะฮะ เคลียร์เลย
<laughs>
<chuckles> เข้าใจเลยนะฮะ
แต่แต่ตัวพี่เองกว่าจะเข้าใจก็แทบแย่ในตอนที่เขาพูดกันน่ะนะคะ
ครับ อืม ฮะฮะ ครับ
สมมุติพรรคนั้นได้ไอ้นี่อย่างนี้แล้วไปไงพี่ไม่เข้าใจ
ครับ อืมฮะ
แต่ตอนนี้พี่รู้แล้ว
ครับ
ว่าเราเอา สัดส่วนของการเลือกพรรคเป็นที่ตั้ง
ครับ
แสดงว่าพรรคนั้นเป็นที่นิยมประมาณนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาได้สสจากเขตเท่ากับที่เขาควรจะได้ในสัดส่วนก็จบกัน
ครับ อา
แต่ถ้าเกิดเขาได้น้อยกว่าก็เติมให้
ครับ อืม ทีนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะครับ บอกว่ากำหนดให้มีการนับคะแนนของโหวตโนด้วย และผู้ชนะเลือกตั้งต้องได้คะแนนเกินโหวตโน
อันนี้แหละพี่ชอบมากมากมากเพราะสมัยนั้นเนี่ยจำได้ไหมเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีพรรคใดพรรคหนึ่งลงแข่งเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ถ้าเกิดคนอื่นได้หนึ่งคะแนนคนนั้นได้สองคะแนนก็ชนะแล้วเนี่ยโอ้โหพี่ตอนนั้นถึงได้มีการจ้างไง
ใช่ไหมครับอาใช่ครับ
ถูกไหม ถ้าลงพรรคเดียวเนี่ย
ครับ
นะคะจะต้องได้คะแนนเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าลงสองพรรคเป็นต้นไปได้เท่าไหร่ก็ช่างถ้าชนะอีกพรรคหนึ่งได้เลย
ครับ ครับ อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยบอกว่าคนชนะต้องชนะโหวตโนเนี่ยพี่ชอบมาก
ครับ
เพราะจะได้ไม่มาอ้างเรื่องเสียงข้างมาก
อา
คือให้รู้สักทีว่าถึงแม้เมื่อก่อนนี้คุณชนะทั้งทั้งที่คุณไม่ใช่เสียงข้างมาก
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าคนโหวตโนเยอะกว่าคุณไม่ได้เป็น
อืม แปลว่า ก็ ข้อ ข้อนี้เนี่ยนะครับ สามารถทำให้ประชาชนที่รู้สึกว่า ไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งครั้งนี้
ก็ไปโหวตโน
ออกมาโหวตโนได้เลย
อืม
อา
ต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องมาต่อต้านแล้วใครอยากจะเลือกต้องเลือกตั้งเลือกไปเลย
ครับ
นะคะ
อืม
เพราะกฎหมายอันเดิมเนี่ยเราไม่อยากให้มีการเลือกตั้งในบางกรณีเพราะว่าอย่างที่บอกไงว่าถ้าลงสองพรรคเป็นต้นไป
ใช่ครับ ครับ
แล้วพรรคอันหนึ่งได้หนึ่งคะแนน
ครับ
อีกพรรคหนึ่งได้สองคะแนน
ครับ
พรรคสองคะแนนชนะ
อืม ครับ
เพราะว่าเราไม่เอาโหวตโนมานับอ่ะ
ส่วนอีก สามแสน เนี่ยไม่สนใจนะครับจะทำอะไรอยู่ไม่สนใจแต่แค่สองคะแนนชนะ
เออ เออแต่ต่อไปนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเฮ้ยที่ลงมาสี่คน
ครับ
ไม่ชอบสักคนหนึ่ง
อา
ไปช่วยกันโหวตโนให้คนที่ได้คะแนนสูงสุดในสี่คนนั้นไม่ได้เป็น
อืม เป็นโหวตโน อา
ดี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 ชอบ
นะ น่าสนใจนะครับ
ชอบชอบ
ครับ ส่วนรายละเอียดอื่น ๆ นะครับ การหาเสียงด้วยการนำเสนอนโยบายของพรรคการเมืองต้องระบุจำนวนเงินแผ่นดินที่ต้องใช้ และระบุที่มาของรายได้ที่จะนำมาใช้ด้วย
อันนี้เนี่ยที่จริงแล้วพี่ว่ากฎหมายอันเก่าก็พอจะมีนะ
ครับ
แต่มันไม่เข้ม
อา ครับ ๆ
เขาก็มีที่ต้องระบุว่าใครบริจาคเท่าไหร่อะไรยังไงก็มี
ครับ
นะคะพี่ก็ไม่รู้เพดานมันเท่าไหร่
ครับ
แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยพี่ว่ามันไม่เข้ม
ครับ อืม
มันมีคนที่ให้โดยไม่ระบุเนี่ยเยอะ
ครับอืม ครับ
เพราะเราดูจากการใช้เงินในการหาเสียงหรือเอาง่ายๆ
ครับ ครับ
อันนี้พี่ไม่ได้พูดจากข่าวนะ
ครับ
พูดจากที่รู้นะ
ครับ
แค่งบที่ซื้อตัวสสเนี่ย
ครับ
เอามาจากไหน
อืม
แต่เขาซื้อแน่ๆ
ครับ
พี่ขอยืนยัน
ครับ
พี่ได้ยิน
อืม
คนที่เขาถูกซื้อคุยกับหัวหน้าพรรคเก่าเขา
เท่าไรครับ
ก็สามสิบก็มีสี่สิบก็มีห้าสิบก็มีแล้วแต่
อา หน่วยเป็นล้านนะครับ ไม่ได้หน่วยเป็นล้าน <chuckles>
อ่าฮะใช่ คือเนี่ยได้ยินกับโห
อา ครับ
เพราะหัวหน้าเก่าเขาจะถามว่าเท่าไหร่แล้วนะ
ครับ
เขาก็จะบอกสามสิบครับสี่สิบครับ
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่เชื่อว่าไม่มีการระบุแน่นอน
ครับ
ว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้ง
ครับ
ทั้งนั้นเนี่ยในแง่ของกฎหมายว่าด้วยใช้เงินเท่าไหร่
อืม
พี่ว่ามันมีอยู่แล้วนะ
ครับ ใช่ครับ
แต่มันไม่เข้มในแง่ของการตรวจสอบ
อ๋อ ครับ ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ นโยบายของพรรคการเมืองที่ออกมาจำนำข้าว เรื่องของรถคันแรกเนี่ยนะครับ นโยบายพวกนี้ก็เหมือนกัน ที่จะต้องชี้แจงว่าคุณจะไปเอาเงินมาจากไหนทำ
อ่า
แล้วก็จะเอาเงินเท่าไร อาจารย์เห็นว่ายังไงครับ กรณีนี้
คือตรงนี้เนี่ยจะทำอย่างไรให้คนอื่นมีโอกาสได้อธิบายด้วย
อ๋อ
สมมติตุลเป็นคนออกนโยบาย
ครับ
ตุลจะใช้ตัวเลขตรงไหนก็ได้
ใช่ครับ เพราะมันยัง ยังไม่ถึง
มันยังไม่มีอะไร
ครับ
สมมติว่าจำนำข้าวตุลออกมา
ครับ
แล้วโอกาสที่อาจารย์อมาอาจารย์นิพนธ์จะไปอธิบายอยู่ที่ตรงไหนอ่ะ
อืม ว่าทำได้จริงหรือไม่ได้จริงอย่างไรเนี่ยนะครับ
เออ
ครับ
แล้วจะทำยังไง
อา
ให้รากหญ้า
ครับ
ฟังอาจารย์นิพนธ์พัวพงศกรแทนที่จะฟังพรรคการเมือง
ครับ
อันนี้พี่เห็นด้วยกับการจะชี้แจงแต่พี่ยังมองในแง่โอเคนี่คือนิโรธ
ครับ
แต่ในเชิงมรรคเนี่ย
ครับ
นะคะ
ครับ
การเดินทางที่จะทำอย่างเงี้ย
อืม
จะทำยังไง
อาจจะเป็นข้อต่อไปนะครับ หัวหน้าพรรคการเมืองที่มีสสลำดับที่ หนึ่งถึงสี่ ในสภาครั้งที่แล้ว ต้องขึ้นดีเบตในโทรทัศน์ก่อนวันลงคะแนนเสียงตามที่กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญกำหนด อันนี้ช่วยไหมฮะ คือเถียงกันเรื่องว่านโยบายตรงไหนไม่ช่วยแล้ว
ไม่ช่วย ไม่ช่วย บางทีนักการเมืองก็ก็พอกัน
ครับ
นักการเมืองพอกัน
ฮะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนการประมูลประเทศไทยฉันให้คนแก่หกร้อยเธอให้แปดร้อยฉันให้พันหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
เออเธอมีนโยบายนั่นนี่เหมือนประมูลน่ะ
ครับ อืม
นะ
ครับ
คนนี้สามสิบบาทรักษาทุกโรคคนนี้ไม่ต้องสักบาทก็รักษาได้
ครับ
ประมูล
อา
ไม่ได้หรอก
ครับ
ถ้าเฉพาะลำพังนักการเมืองดีเบตนี่พี่ไม่เห็นด้วยนะ
อา
ดีเบตกับนักวิชาการนะ
น่า อา ส่งอาจารย์เสรีกับทีมนะฮะ ไม่รู้จะเป็นใครล่ะ
ก็แล้วแต่เรื่องไหนไง
รอมา อาน่าสนใจ <chuckles> น่าสนใจ
ใช่ไหม สมมติเรื่องข้าวเนี่ยขอดรนิพนธ์ได้ไหม
ครับ
อะไรเงี้ย
หรือให้นักวิชาการไปนั่งตรงนั้นเพื่อที่จะยกมือถามนะ
เออ
ผมว่าเออ
เรื่องน้ำมันเนี่ยเอาคุณกรณ์ได้ไหมหม่อมหลวงกรณ์ได้ไหม
น่าสนใจ ครับ ครับ น่าสนใจนะ <laughs>
เออคือพี่ไม่เห็นด้วยนะ
ครับ
ว่าเอานักการเมืองมาดีเบตกัน
อืม
คือพี่อาจจะมีทัศนคติเป็นลบกับนักการเมืองพี่ไม่เชื่อขี้หน้าพวกเขา
อาจารย์ก็เป็นทัศนคติเดียวกับคนไทยทั้งประเทศนะ
เพราะบางทีเขาก็จะบอกเถียงเรื่องนี้ไปเข้าตัวนะมึง
อา
<laughs> ถูกไหม
ครับ เป็นไว้ก่อน
เออเพราะว่า
<chuckles>
บางทีถ้าเกิดฉันขึ้นมาก็คงจะทำใกล้เคียงกับเขาแหละ
ครับ
แล้วจะมาดีเบตกันทำไมอ่ะอย่างเช่นประชานิยมเนี่ยเอางี้เลย
อืม ก็ทุกพรรคก็ทำเหมือนกันหมดนะครับ
ทุกพรรคก็ทำแบบประมูลประเทศไทยแล้วอะ
ครับ
ว่าจะให้คนแก่เท่าไหร่ดีอะหกร้อยหรือแปดร้อยหรือพันยังไง
ครับ
มันเป็นการประมูลแล้ว
อา
ฟังพี่บอกต้องให้ดีเบตกับนักวิชาการ
ครับ
สายวิชาชีพนั้นๆดีมา
อืม
นะคะ
ครับ น่าสนใจนะใน
โอ
ในรายละเอียดนะครับ
้เพื่อให้ประชาชนได้ฟังว่า
ในรายละเอียด <chuckles> อา
เออตรรกะของนักวิชาการเข้าท่ากว่าเยอะ
ครับ
ถูกไหมล่ะ
ใช่ครับ
ผมจะเอาเงินตรงนั้นมาซึ่งจะมีทางได้รายได้จากตรงนี้อย่างนี้ซึ่งจะทำให้ประเทศชาติร่ำรวย
อืม
นักวิชาการบอกอันนี้ ไม่มีทางเป็นไปได้
ร เราจะได้ทราบว่า
เพราะหนึ่ง
อันไหนขายฝัน อันไหนขายของจริงนะครับ
ใช่ เออหรือว่าตัวเลขจริงตัวเลขปลอมอ่ะ
อืม ครับ
เพราะอย่าลืมนะบางทีเนี่ยคนเรา ไม่ได้โกหกหรอก
ครับ
แต่หยิบตัวแปรมาใช้ผิด
ยังไงครับ?
ก็คือที่เขาพูดเนี่ยไม่ได้โกหกเราแต่เขาเอาตัวแปรตัวนั้นมาใช้เอาตัวแปรตัวนี้มาใช้มันก็เลยสมการไปทางด้านนี้ไง
ครับ อืม ครับ
แต่พอใส่ตัวแปรเข้าไปอีกตัวหนึ่งปั๊บเนี่ย
เปลี่ยนเลย
มันคนละเรื่องกันเลย
อา นี่นะครับน่าสนใจ
เพราะฉะนั้นวิธีการพูดที่ถอดตัวแปรบางตัวออกไป
ครับ
มันก็เป็นตรรกะในตัวมันเอง
อืม
แต่พอนักวิชาการก็บอกเฮ้ยคุณคิดไม่ครบ
ครับ
คุณลืมตัวแปรตัวนั้นตัวนี้ไปเมื่อตัวแปรตัวนี้เข้ามาปั๊บไอ้เมื่อเขาอธิบายเรื่องข้าวอย่างนั้นอย่างนี้
อืม ครับ
มันก็บอกคุณลืมไปเรื่องเวียดนามกับอินเดียนะ
อืม
ว่าเขาปลูกข้าวไม่น้อยกว่าเรานะ
ครับ
คุณลองเอาปริมาณข้าวอินเดียและเวียดนามมาแล้วคุณจะรู้ว่าคุณไม่สามารถจะไปบังคับตลาดให้ขึ้นราคาได้
อืม
เพราะว่าสต็อกที่เขามีมากกว่าคุณซะอีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อา น่าสนใจครับ
อ่าถ้าเกิดเขาพูดโดยไม่พูดถึงเวียดนามและอินเดียมันก็จะแหมเป็นเปลาะๆเลยนะ
<laughs> ครับ
แล้วเป็นอย่างนั้นเมื่อข้าวหายไปเพราะเราเก็บไว้ มันมี demand สูงแต่ supply เราไม่เอาออกไปเราสามารถขึ้นราคาได้
อืม
โอ้โห น่าฟัง
ครับ
แต่พอบอกขณะที่ข้าวคุณไม่อยู่ในตลาดเวียดนามจะทุ่มลงมา
อืม จบเลยนะครับ
จบเลยครับ
<chuckles> ครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นส่วนของทางสส แต่สวเนี่ยนะฮะ ตอนนี้สรุปออกมาแล้วว่าก็จะมีสวไม่เกิน สองร้อย คน วาระดำรงตำแหน่งแค่ สาม ปี และเป็นได้คนละไม่เกิน สอง วาระ ที่มาของสวก็จะมาจากการสรรหา แล้วก็ อ่า เป็นการเลือกโดยคำนึงถึงความหลากหลายอาชีพ หนึ่ง ผู้เคยดำรงตำแหน่งสำคัญระดับสูงสุดของอำนาจทั้งสามนะฮะ นิติบัญญัติบริหารตุลาการ สอง ดำรงตำแหน่งระดับสูงในภาครัฐ สาม เป็นหัวหน้าองค์กรวิชาชีพที่มีกฎหมายรองรับ แล้วก็ สี่ มาจากการเลือกกันเองขององค์กรต่างๆ ตามที่กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญกำหนด อย่างเช่นผู้แทนเกษตร ผู้แทนแรงงาน ผู้แทนทางสื่อมวลชน อาจารย์เห็นเป็นยังไงฮะ
อันนี้พี่เห็นด้วยนะ
ครับ
มันสอดคล้องคำว่าวุฒิ ที่แปลว่าสูง
ครับ อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อตอนที่เขาพยายามจะแก้กฎหมายครั้งนั้นน่ะ
ครับ
สสกับสวเลือกเหมือนกันเลยไม่บอกเอาแล้วจะมีทำไมเนี่ย
อืม ครับ
คือถ้าสสก็เลือกแบบนี้สวก็เลือกแบบนี้ตัดสรรหาทิ้งหมดเลย
ครับ ครับ
จะมีทำไม ใช่ไหม
อืม ครับ
ถึงแม้กฎหมายจะบอกว่าสวไม่ให้สังกัดพรรค
ครับ
ไม่สังกัดพรรคค่ะแต่พรรคคุม
ใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเมีย
ใช่ไหมคะ
สส
เมียสสลูกสสลุงสสพ่อสสถูกไหมคะ
<laughs> ครับ ครับใช่ครับ
เออ บางทีเนี่ยพ่อเป็นสสลูกเป็นสว
ครับ
บางทีผัวเป็นสสเมียเป็นสว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้แบบนี้พี่ชอบเพราะว่าหนึ่ง
ครับ
ตำแหน่งสูงสุดของประธานศาลฎีกา
ครับ
นายกรัฐมนตรีประธานสภา
ครับ ครับ
อ่าวุฒิไหมล่ะอันนี้วุฒิไหม
วุฒิแน่นอนครับครับ
สูงแหละนะครับ ปลัดกระทรวงรองปลัดกระทรวง
ครับ อืม
อธิบดี
ครับ
อันนี้วุฒิไหมล่ะ
ก็วุฒิครับ
อ่านี่ก็เป็นวุฒิ
ครับ
นายกสมาคมธนาคารประธานหอการค้า
ครับ ครับ
ประธานสภาอุตสาหกรรม
ครับ
นะคะ นายกสภาสภาทนายความ
ครับ
วุฒิไหมล่ะ
แน่นอนครับอา
อ่านี่คือมันมาแบบวุฒิจริงๆนะ
ครับ อา แต่ว่าอำ
สูงจริงๆ
ใช่ครับ แต่อำนาจของวุฒิสภานี้นะครับ มีอำนาจตรวจสอบประวัติของคนที่เป็นนายก แล้วก็จะแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรี รวมทั้งตรวจสอบประวัติหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน แล้วก็เปิดเผยให้สาธารณะทราบ พร้อมกับสามารถเสนอกฎหมายได้ เมื่อผ่านวุฒิสภาแล้วก็ให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาต่อไป หลายคนกังวลว่า เอ๊ะ อำนาจ เหมือนอำนาจสวคราวนี้จะเพิ่มมากขึ้น อาจารย์กังวลไหมครับ?
มากตรงไหนอะเรื่องถอดถอนหายไปไหน
อืม ถอนยังอยู่ครับ เพียงแต่ว่าใช่ครับ
ยังอยู่นะ ไม่มากนะ
ครับ
คือถ้าเราให้สสออกกฎหมายและไม่มีวุฒิสมาชิกเข้ามาเนี่ย
ครับ
ถ้าเราได้พรรคเสียงส่วนใหญ่นิสัยไม่ดีทำไงอะ
อืม ครับ
ก็ได้วุฒิสภาเขามีส่วนสิ
ครับ
หรือเขาแต่งตั้งคนมาเนี่ยองค์กรอิสระก็ดีรัฐมนตรีก็ดีนายกก็ดี
ครับ
เราก็เคยเห็นที่ผ่านมาน่ะ
ครับ
คนอยู่ในประกันคุกก็ยังได้เป็นน่ะ
ครับ
สีเทามากี่คนน่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือความรู้ความสามารถไม่มีแค่ตอบสนองกัน
ก็ได้แล้วนะครับ
เออก็ได้แล้ว
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาตั้งมาเนี่ยสวทำอะไรได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เออ
<chuckles>
ให้ทำหน่อยเถอะ
ครับ
นะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพี่เคยตอนที่อยู่อเมริกาพี่จำได้สมัยคลินตันพี่อยู่พอดีนะ
ครับ
ตอนเขาตั้งรัฐมนตรีเนี่ยเขาเอารัฐมนตรีออกทีวีแสดงวิสัยทัศน์นะ
ครับ
ให้ประชาชนได้ฟังว่าคนที่คลินตันเลือกมาเป็นรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงเนี่ยมีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับเรื่องนั้นอย่างไร
อา
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพี่ว่าคนที่ถูกแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีแสดงวิสัยทัศน์กับ วุฒิสภา
ครับ
ให้วุฒิสภาฟังว่ามันใช่แล้วหรือยังเพราะบ้านเราที่มันมีปัญหาในทุกวันนี้ เราตั้งรัฐมนตรีกันตามโควต้า
ครับ
นะ พรรคนี้ได้มาเป็นโควต้าเท่านี้คน
ครับ
และกระทรวงที่ได้มาคืออย่างนี้
ฮะ
หัวหน้าพรรคก็ไปดูว่าถึงคิวใคร
ครับ
ว่าจะได้เป็น
อืม
จะแล้วเอาไปลงตามโควต้าที่ได้ เราก็จะได้นักกฎหมายนั่งกระทรวงวิทยาศาสตร์
ครับ อา
เราจะได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะเละเทะไปหมดอ่ะ
ใช่ครับ
นะแต่ต่อไปนี้แสดงวิสัยทัศน์แล้วก็ให้วุฒิสมาชิกบอกเออคนนี้เหมาะที่จะมานั่งกระทรวงนี้
ครับ
คนนี้ไม่เหมาะเนี่ยมันช่วยกรองมันก็ดีนะ
ครับ
ถ้าเป็นคนเก่งและเป็นคนดีมีอำนาจไม่น่ากลัว
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นคนไม่เก่งและเป็นคนไม่ดี
ครับ
มีอำนาจ
ฮะ
น่ากลัว
อืม
เพราะถ้าไม่เก่งเนี่ย ก็พิจารณาอะไร ไม่ถูกไม่ต้องแต่มีอำนาจจะพิจารณา
ใช่ครับ อืม
เออ แล้วถ้าไม่ดีก็คือไม่แยกแยกแยะผิดชอบชั่วดี
ก็ไปกันใหญ่แล้ว
แต่มีอำนาจที่จะแต่งตั้งใครก็ได้
ครับ
โอ้ไม่ได้นะ
อืม
แต่รอบนี้เนี่ยที่มาเราฟังดูแล้วน่าจะดี
อา น่าสนใจนะครับ
โอ้ถ้าเกิดเขาไม่ดีเขาจะได้เป็นประธานสภาเหรอ
ครับ
ถ้าเขาไม่ดีเขาจะได้เป็นประธานหอการค้าเหรอ
อืม
เออสมาชิกจะเลือกเขาเหรอ
ครับ
อย่างน้อยที่สุดมันก็กรองมาระดับหนึ่งแล้วนะว่าเป็นคนเก่งเป็นคนดีเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อเป็นคนเก่งเป็นคนดีมีอำนาจไม่น่ากลัวหรอก
ครับ อ่า อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือประเด็นของที่มานายกเนี่ยนะฮะ สรุปไม่ต้องเลือกตั้ง แต่นายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสสก็ได้
อืมอันนี้พี่ได้ยินคนที่เขาพูดกันในแง่ของเงื่อนไขพี่เห็นด้วยนะ
อาจารย์เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร ครับ
ก็คือหมายความว่า กรณีใดบ้างที่นายกไม่สามารถจะมาจากการเลือกตั้งได้พี่ว่าน่าจะตั้งเงื่อนไข
ครับ ครับ อา
เพราะที่ผ่านมาเราเห็นเลย
ครับ
พยายามจะใช้มาตราเจ็ดกัน
ครับ
ก็พูดกันไม่ได้ทำไม่ได้ผิดรัฐธรรมนูญเพราะไม่ได้เป็นสสอะไรต่างๆเพราะเราไม่สร้างรูตรงนี้เอาไว้
ก็เถียงกันไปเถียงกันมา ครับ ฮะ
แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเฮ้ย คนที่เลือกตั้งมันใช้ไม่ได้
ครับ
แล้วเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันจะได้มีทางออก
ฮะ
แต่เพื่อความสบายใจ
ครับ
ตั้งเงื่อนไขหน่อย
ครับ
ว่ากรณีที่จะใช้คนที่ไม่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย
ฮะ
กรณีใดบ้าง
อืม
แล้วจะอยู่ดำเนินการได้เป็นเวลาเท่าไหร่
ครับ
ไม่ใช่อยู่สี่ปี ไม่ใช่อยู่จนครบเทอม
ครับ
สมมติว่ารัฐบาลเก่ามีปัญหาในช่วงปีที่สอง
ครับ
แล้วก็หาทางออกต่อไปไม่ได้แล้ว
ครับ
จะต้องเอาคน ข้างนอกมาช่วยแล้ว
อืม
อาจจะบอกโอเค เข้าเงื่อนไขอย่างที่จะมา
ครับ
แล้วเมื่อเข้าแล้วอยู่ได้ไม่เกินหกเดือนจะต้องจัดการให้มีการเลือกตั้งหรือเปล่า
อืม ครับๆ
อย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ ต้องเขียนเงื่อนไขให้ชัดนะครับ
ตั้งไขเขียนเงื่อนไขอย่าให้เป็นว่าทุกกรณี
ครับ
เพราะทุกกรณีเนี่ยพี่ว่าพวกสสไม่เอาด้วยแน่
อืมใช่ครับ
ใช่ไหม เพราะว่าเขาลงทุนเลือกตั้งเขาก็อยากที่จะให้คนที่ลงทุนเลือกตั้งนั้นเนี่ยได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะฮะ แต่เรื่องของรัฐมนตรีกับสสเนี่ยถ้าเป็นพี่นะ
ครับ
พี่ไม่อยากให้สสเป็นรัฐมนตรี
ฮ อา
คือพี่อยากให้เห็นเจตนา
ครับ
ว่าฉันเข้ามาสมัครเป็นสส
อืม
เพราะฉันอยากจะไปออกกฎหมายแก้กฎหมาย และไปควบคุมการทำงานของฝ่ายบริหาร
ครับ
ไม่ใช่ฉันสมัครสสเพราะหวังว่า ฉันจะได้ไปเป็นฝ่ายบริหารคือจะได้ไปเป็นรัฐมนตรี
อืม ตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่เห็นรายละเอียดนะฮะเออ
เออ
ว่าสสกับรัฐมนตรีจะอย่างไรเนี่ยนะฮะ
คือพี่ไม่ไม่อยากให้คนสมัครสสเราต้องอยากเป็นรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าพรรคต้องมานั่งคอยดูโควต้า
ครับ
ว่าใครจะได้เป็นแล้วก็อายุใครถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะเพราะพี่เคยได้ยินหัวหน้าพรรคพูดบอกว่า คนนี้เขาก็ได้มาหลายสมัยแล้วเพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาที่เขาจะได้เป็น
อืม
แค่นี้เองนะ
ครับ ไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรด้านไหนนะฮะ
ถึงเวลาแล้วที่เขาจะได้เป็น
ครับ
แล้วถ้าเกิดถามต่อไปแล้วเขาจะเป็นกระทรวงไหนครับ ก็แล้วแต่โควต้าที่จะได้มา
<chuckles> ก็
ใช่ไหม
ก็ย้อนกลับไปที่เดิมที่อาจารย์เล่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เออ คือจะจบอะไรมาไม่รู้ได้โควต้ามาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วคนนี้ถึงคิวแล้วอะเป็นสสสามสมัยสี่สมัย
อืม ครับ
ซึ่งเขาอาจจะเป็นสสที่ดีนะ
ฮะ
แต่เขาอาจจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงตามโควต้าที่ไม่ดีก็ได้
อืม
คืออภิปรายในสภาเนี่ยสุดยอด
ครับ
ข้อมูลเยี่ยม
ฮะ
พูดจาน่าฟัง
ครับ
มีตรรกะ
อืม
แต่พอถึงบอกสี่สมัยแล้วเป็นรัฐมนตรีสักทีเถอะ
ครับ
แล้วเป็นกระทรวงไหนดีก็ได้โควต้าวิทยาศาสตร์มา แล้วเขาจบอะไร จบนิติศาสตร์
ครับ
แล้วท่านจะให้เขาไหมก็ต้องให้อ่ะคิวมันถึง
อืม
เราเจออย่างนี้มากี่ปีกี่ชาติแล้วล่ะ
ครับ
ปฏิรูปคราวนี้อย่าให้มีอย่างนี้ได้ไหม
อ่า นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อน เดี๋ยวกลับมามีอีกหลายเรื่องน่าสนใจนะฮะวันนี้นะครับ
ค่ะ
สักครู่เดียวครับ